มาแล้ว 2017 Volvo V40 Cross Country D4 เครื่องยนต์ดีเซลสายพันธุ์แรงที่มาพร้อมคอนเซปต์หรูหรา บวกสปอร์ต บวกลุยได้จริง ขุมพลัง 2.0 ลิตร Twin Turbo Diesel 190 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร ออกตัวดึงตั้งแต่รอบต่ำ กดเมื่อไหร่ พุ่งทันใจทุกครั้ง ขับมันทุกเส้นทางทั้งในเมืองและนอกเมือง ดีไซน์ภายนอกสุดโฉบเฉี่ยว ดุดันสไตล์สแกนดิเนเวียน พร้อมล้ออัลลอย Cross Country ที่บ่งบอกความเป็นสายลุยตัวจริง ภายในสุดหรูด้วยเบาะหนังแท้สีน้ำตาลดำ Brown Black Two Tone ทรงสปอร์ต กระชับนั่งสบาย ตัดเย็บเนียบหรู สัมผัสพรีเมียมในทุกการเดินทาง เติมเต็มสไตล์ให้แตกต่างไม่ซ้ำใคร ครบครันด้วยระบบ Human Centric ใส่ใจผู้โดยสารทุกจุด และที่ขาดไม่ได้คือ เทคโนโลยีความปลอดภัยมาตรฐาน Volvo ที่การันตีความมั่นใจในทุกเส้นทาง นี่คือการผสมผสานความแรง ความหรู และความปลอดภัยไว้ในคันเดียว 2017 Volvo V40 Cross Country D4 Diesel เบาะหนังแท้สีน้ำตาลดำ รถที่พร้อมพาคุณออกไปลุยโลกกว้างอย่างมีสไตล์
คิดถึงรถ คิดถึงเรา